ได้นะ ได้ได้ได้เอาได้สามรับรับได้เลยมีสามชิ้นเลยรับได้เลยได้เดี๋ยวพร้อมกัน
เดี๋ยวยังมีส้มจานสุดท้ายนะฮะ
สีสุข
สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยใช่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 เต็งลี่ตัวทางแกมึงเพลงอังบ่วงซื่อเฮงเจ็กปึ้งบวงหลี
อ่าแล้วเดี๋ยวอ่ารับรับอ่าแก่รับรับ
ครับ
อุ้มด้วยอุ้มพร้อมกันเลย
เท่าแก่นะครับ แต่เจงง่วงนะครับเฮียลูกชิ้นเป็นผู้ประมูลเอ่อเต็งลังของเสียงเสียงโจ้ยได้นะครับ
เต็งลังไอ้ฮกซิงนะฮะคือฮกซิงไอ้เต็งลัง
สีสุข
สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยใช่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  อ่าขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะผู้ใหญ่ใจดี
หมดแล้วครับ
อ่า
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับเอาตบมือดังๆให้คณะงิ้วหน่อย ขอเชิญเลยครับคณะงิ้ว พักผ่อนเลยครับ